ไม่รู้
เข้าใจไม่เข้าใจ ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้เย
Why you love me?
หืม
Why? Why you love me?
แน่你问我难道真的不一样สุดยอดไหม
อ่า yeah.
พูด เยอะ
Go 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 กินมากกินมาก
อืม ทำอะไรอยู่
อืม
ทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่
อืม
อ่า next time.
What are you doing?
Doing lips. I'm lips.
Your sister. ไม่ใช่你问我难道真的不一样？我说อันนี้อะไรอ่ะวอ